ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ ใช่ครับ พี่กำลังจะขึ้น หนึ่งร้อย ดาวแล้ว และตอนนี้ก็เป็นเวลาจะตีสองแล้ว ใช่ครับ มีแต่พวกปีศาจ คือตอนนี้พี่เล่นไปแบบง่วงก็ง่วงอะดาวก็อยากได้ แต่ไม่เป็นไรครับ วันนี้พี่ให้เพื่อนแบก เพื่อนคนยังพูดในใจว่าภาระกูอีกแล้วไอ้สัสเปิดมา win แรกก็ตามที่เห็นเลยครับ นี่ไปล็อกตัวดาวเป็นไงล่ะ ตึงปะล่ะ ไม่เป็นไรคิวแรกเราไม่ได้มาเอาคิวที่สองแล้วกัน นี่หึระดับ pro player ต้องเรียกพี่ แต่ไม่เป็นไรครับ เราอย่าลืมไป เพราะว่าเรายังมีเพื่อนมาช่วยแบกเราอยู่ แล้วเนี่ยเพื่อนไปไหนล่ะ เออ มาช่วยดิ win แรกไม่เป็นไร ไม่ได้ kill สัก kill ไม่เป็นไร มา win สองนี่ จับทอมสัน โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย เปิดมาช็อตนี้เข้ายังสวย นี่ ยิงไม่โดนฮีหรือจริง ๆ แล้วผมสมควรเลิกเล่น Free Fire แม่งโคตรเป็นภาระคนในทีม แต่จากประสบการณ์หนึ่งล้านปีที่พี่เคยแข่งมา พี่มั่นใจว่า kill นี้พี่ต้องได้แน่นอน ถ้าไม่ได้ เอาขี้หมามาพ่นใส่หน้าพี่เลย นี่ไง ได้มาหนึ่ง kill เมื่อได้ kill แรกมาแล้วนี่ เหมือนจะมี mark ของเพื่อนอยู่นะ ปาดไป นี่ไง โดนตัวดาวอีกแล้ว เป็นฮีผมไม่เข้าใจกับ Free Fire ว่าทำไมมันชอบล็อกตัวดาวให้ผม ตอนนี้ก็เข้าสู่ win ที่ สาม แล้ว กูยังได้หนึ่ง kill เหมือนเดิม แล้วก็ตาม step ครับ กูตาย แต่ไม่เป็นไรครับ เรายังมีเพื่อนสุดหล่อสุดตึงของเราอยู่ นี่ หัวแรก หัวสองอืมเป็นไง เพื่อนกูตึง แล้วก็ไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะ เพื่อนผมเก็บสี่เป็นแบบตึงๆ เฮ้อ เป็นไง กูนี่แม่งโคตรภาระเลย โคตรภูมิใจ แล้วก็ดำเนินเข้าสู่ win สุดท้ายแล้ว ถ้ากูไม่ได้ kill นี้คือกูแม่งโคตรขี้กากโอเค อย่างน้อยกูก็ได้สอง kill อืม อันนี้กูต้องดีใจใช่ไหม เป็นหนึ่งร้อยดาวที่ไม่ได้ช่วย ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ